แปรงสีฟันเด็กเลือกแบบไหนที่ไม่บาดเหงือกลูกคะแม่ เวลาที่เราจะเลือกใช้แปรงสีฟันสำหรับเด็กนะคะ เลือกที่ขนแปรงนุ่มกำลังดีนะคะ ไม่ใช่อ่อนยวบนะคะ แปรงขัดอะไรก็ไม่ออกหรือว่าแข็งมากไปจนบาดระคายเคืองเหงือกลูกแบบนั้นก็ไม่ work นะคะ ต้องเลือกที่ขนแปรงนุ่มกำลังดีแบบนี้นะคะ ปลายขนแปรงกลมมนหน้าตัดตรงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่บาดแล้วก็ไม่ระคายเคืองเหงือกลูกค่ะ เลือกขนาดพอดีกับช่องปากลูกนะคะ ที่สำคัญก็คือเลือกที่ด้ามจับมียางกันลื่นนะคะ เพื่อที่จะได้จับถนัดมือผู้แปรงนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเลือกที่คอแปรงโค้งงอนะคะ ได้ทุกทิศทุกทางรอบองศาแบบนี้นะคะ ก็จะดีมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้แปรงได้ลึกนะคะ ถึงฟันนะคะ ที่อยู่ด้านในลึกๆ และที่สำคัญก็คือว่าคอแปรงที่อ่อนนุ่มแบบนี้ก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้คอแปรงอะค่ะไปทิ่มคอหรือว่าไปทิ่มเหงือกลูกนั่นเองใช้เป็นแปรงสีฟันสำหรับเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ มีสามสีให้แม่ๆเลือกแปรงฟันให้ลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขียวฟ้าชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนยาสีฟันสำหรับเด็กนะคะ ฟันซี่แรกจะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้ฟลูออไรด์หนึ่งพันนะคะเนาะมีพรีและโปรไบโอติกนะคะที่ช่วยเรื่องของคราบพลักแล้วก็กลิ่นปากลูกนะคะ จะเลือกใช้ยาสีฟันเด็กแล้วก็แปรงสีฟันเด็กเหมือนกันกับแม่โบก็ได้พิกัดจิ้มได้เลยนะปากกาด้านล่างใต้คลิปนี้ของแม่โบค่ะ